Five, four, three, two, one.
ดาวเสาร์เป็นอะไรที่น่าทึ่งมาก ด้วยวงแหวนอันสง่างามและกลุ่มเมฆที่หมุนวน แต่จะเป็นยังไงถ้าเราดำลงไปในนั้นได้ ยานแคสซินีของนาซาได้ลองทำแบบนั้นมาแล้ว และนั่นก็กลายเป็นการเดินทางที่น่าตื่นเต้นสุดๆ ยานอวกาศแคสซินีของนาซาเป็นยานสำรวจที่ใช้เวลานานถึง 13 ปี โคจรรอบดาวเสาร์และรวบรวมข้อมูลอันน่าทึ่งไว้มากมาย และหนึ่งในเป้าหมายหลักของยานคือการช่วยให้เราเข้าใจว่าทำไมชั้นบรรยากาศของดาวเสาร์ถึงร้อนจัด ชั้นบรรยากาศชั้นบนของดาวเคราะห์นั้นร้อนอยู่เสมอ แง่ละก็พวกมันอยู่ใต้ดวงอาทิตย์โดยตรง แต่สิ่งที่น่าแปลกเกี่ยวกับดาวเสาร์ก็คือ ดาวเคราะห์กลุ่มก๊าซยักษ์นี้อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์มากเกินไปจนไม่สามารถรับความร้อนได้ขนาดนั้น ดังนั้นยานแคสซินีจึงไม่ได้สังเกตการดาวเสาร์ภายนอกเพียงอย่างเดียว ในวันที่ 15 กันยายน ปี 2017 ยานได้ดำดิ่งลงไปสู่การเดินทางที่กลายเป็นจุดจบสุดท้ายของตัวมันเอง ช่วงเวลาสุดท้ายของยานถูกนำไปใช้ในชั้นบรรยากาศเบื้องบนของดาวเสาร์และส่งข้อมูลที่ล้ำค่ากลับมา ในขณะที่มันก็ค่อยๆ สลายตัวไปช้าๆ ที่ชั้นด้านบนพวกนี้โหดร้ายมาก มันมีสนามแม่เหล็กอันน่าสะพรึงของดาวเสาร์ที่ส่งพลังงานออกมาอย่างมหาศาล และมีลมแรงพัดวนด้วยความเร็วหลายพันกิโลเมตรต่อชั่วโมง ยานแคสซินีจะต้องเคลื่อนผ่านชั้นเมฆที่ทั้งหนาทึบ และขุ่นมัวที่มีทั้งสีทองอ่อน และสีจางซึ่งเป็นสีที่สะท้อนแสงจางๆ มาจากดวงอาทิตย์ และมันก็ไม่ใช่เมฆปุยที่น่ารักเหมือนเมฆของโลกที่เกิดจากไอน้ำ แต่มันคือฝันร้ายของไฮโดรเจนและฮีเลียม ยานสำรวจได้ทำการสำรวจลึกลงไปอีก ผ่านบริเวณวงแหวนอันขึ้นชื่อของดาวเสาร์ที่ทำให้เกิดสสารฝนตกลงบนดาวเสาร์ ยานแคสซินีค้นพบว่าฝนนี้รุนแรงเกินที่ใครจะจินตนาการถึง นั่นคือมีปริมาณสสารมากกว่า 22,000 ปอนด์ต่อวินาที ซึ่งนั่นเป็นอัตราที่ทำให้วงแหวนของดาวเสาร์อาจไม่คงอยู่ได้ตลอดไป แรงโน้มถ่วงของดาวเสาร์เองอาจกัดกร่อนวงแหวนจนหมดสิ้นไปสักวัน เว้นแต่วงแหวนจะได้รับการฟื้นฟูอย่างเร่งด่วน สิ่งที่ตกลงมานี้เป็นเม็ดน้ำแข็ง และฝุ่นขนาดเล็กที่ติดอยู่ในแรงโน้มถ่วงของดาวเสาร์ที่ร่วงหล่นลงสู่ชั้นบรรยากาศราวกับพายุที่โหมกระหน่ำ อนุภาคเหล่านี้เมื่อผสมกับน้ำ มีเทน และแม้แต่สารเคมีอย่างโพรเพนและบิวเทน มันก็จะค่อยๆ เปลี่ยนแปลงเคมีในชั้นบรรยากาศของดาวเสาร์ โดยอนุภาคเหล่านี้จะผสมกับอนุภาคในชั้นบรรยากาศชั้นบนจนทำให้ดาวเสาร์มีน้ำหนักมากขึ้น และทำให้มันร้อนขึ้น น่าเศร้าที่สิ่งนี้มันโหดร้ายเกินไปสำหรับยานแคสซินีผู้น่าสงสาร มันถูกออกแบบมาให้แข็งแกร่งพอสำหรับบรรยากาศชั้นนอก แต่สุดท้ายมันกลับถูกเผามอดไหม้ไปก่อน ที่จะลงไปถึงบริเวณที่ลึกกว่าและรุนแรงกว่า ซึ่งในชั้นบรรยากาศของดาวเสาร์มีความเข้มข้นสูงกว่า ลมในบริเวณนั้นมีความเร็วสูงถึง 1,770 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และยิ่งลงไปลึกเท่าไหร่ ความดันอากาศก็จะยิ่งรุนแรงมากขึ้นเท่านั้น ซึ่งเปรียบได้กับการกำลังดำลงไปในมหาสมุทรแห่งก๊าซที่มีพื้นผิวขุ่นมัว และเมื่อท้องฟ้ายิ่งมืดลง และก๊าซยิ่งหนาแน่นขึ้นมากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งน่าสะพรึงมากขึ้นเท่านั้น และเมื่อถึงจุดหนึ่งที่มืดสนิทที่นั่นมีเพียงคุณและมวลก๊าซไฮโดรเจนมหาศาลที่พุ่งเข้ามาจากทุกทิศทาง แต่การเสียสละของยานแคสซินีมีคุณค่าอย่างยิ่งต่อนักวิทยาศาสตร์ และข้อมูลสำคัญที่ยานส่งมาให้เราในช่วงเวลาสุดท้าย ก็ทำให้นักวิทยาศาสตร์สามารถทำแผนที่ชั้นบรรยากาศชั้นบนของดาวเสาร์ได้อย่างสมบูรณ์ยิ่งกว่าที่เคย ยานแคสซินีติดตามดาวฤกษ์สว่างไสวอย่างดาวในกลุ่มนายพราน และกลุ่มดาวสุนัขใหญ่ ขณะที่พวกมันเคลื่อนผ่านด้านหลังของดาวเคราะห์และวัดการเปลี่ยนแปลงของแสงดาวฤกษ์ซึ่งนั่นช่วยนักวิทยาศาสตร์เข้าใจถึงความหนาแน่นและความร้อนของชั้นบรรยากาศได้ และเราก็มีภาพสุดท้ายที่ได้บันทึกไว้ด้วย ถึงแม้ว่าจะไม่น่าประทับใจอย่างที่คิดก็ตาม เพราะมันเป็นภาพขาวดำที่ถ่ายจากระยะห่างประมาณ 634,081 กิโลเมตร มันแสดงให้เห็นด้านมืดของดาวเสาร์ซึ่งส่องสว่างอย่างนุ่มนวลด้วยแสงสะท้อนจากวงแหวนของตัวมันเอง นาซายังได้โพสต์ภาพที่ศิลปินของพวกเขาสร้างขึ้น เพื่อแสดงให้เห็นสิ่งที่ยานแคสซินีอาจมองเห็นในช่วงเวลาสุดท้ายของมัน และแน่นอนว่าภาพนี้ทำให้เราได้คำตอบสำหรับปริศนาความร้อนของดาวเสาร์นั่นคือแสงออโรรานั่นเอง เรื่องกลายเป็นว่าเนื่องจากสนามแม่เหล็กที่รุนแรง ชั้นเมฆของดาวเสาร์จึงถูกจุดประกายขึ้นจากปรากฏการณ์ออโรราที่ขั้วโลกอย่างฉับพลัน พวกมันคล้ายกับแสงเหนือบนโลกแต่มีความเข้มมากกว่าทำให้ท้องฟ้าของดาวกลุ่มแก๊สยักษ์สว่างไสวไปด้วยแสงที่บางครั้งก็เป็นสีเขียว และบางครั้งก็เป็นสีน้ำเงิน พวกมันถูกจุดประกายขึ้นจากปฏิสัมพันธ์ระหว่างลมสุริยะ และอนุภาคที่มีประจุจากดวงจันทร์ของดาวเสาร์บริเวณที่ร้อนที่สุดของดาวเสาร์อยู่ใกล้กับออโรราเหล่านี้ และแสงเหล่านี้มีพลังมากพอที่จะให้ความร้อนแก่ชั้นบรรยากาศเบื้องบน กระจายความอบอุ่นไปทั่วดาวเสาร์ดังนั้นด้วยข้อมูลเพิ่มเติมนี้ เราจึงได้ค้นพบสิ่งสำคัญที่ไม่ใช่แค่เกี่ยวกับดาวเสาร์เท่านั้น แต่ยังรวมถึงดาวแก๊สยักษ์ทั้งหมดในระบบสุริยะของเรา และที่อื่นๆอีกด้วย ในขณะเดียวกัน ภาพถ่ายดาวศุกร์ที่เรามีนั้นน่าทึ่งกว่านั้นมาก ดาวศุกร์อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากกว่าโลกเล็กน้อย และมันถูกเรียกว่าฝาแฝดของโลก เนื่องจากมีความคล้ายคลึงกัน เช่นในด้านขนาด มวล และองค์ประกอบ แต่อย่าเพิ่งเชื่อเรื่องนี้ ภายใต้เมฆหนาทึบเหล่านั้น คือสภาพแวดล้อมที่เป็นพิษที่สุดแห่งหนึ่งในระบบสุริยะของเรา ส่วนพื้นผิวของมันก็เหมือนฝันร้าย ที่ซึ่งมีอุณหภูมิสูงถึงประมาณ 900 องศาฟาเรนไฮต์ ซึ่งร้อนพอที่จะละลายตะกั่วได้เลยทีเดียว ส่วนแรงดันอากาศบนดาวศุกร์ก็มีมากเช่นกัน และสูงกว่าโลกถึง 92 เท่า นั่นเทียบเท่ากับการลงไปยืนอยู่ใต้มหาสมุทรลึก 3,000 ฟุต เราอดใจไม่ไหวที่จะถ่ายรูปเก็บไว้ในช่วงทศวรรษ 1970 นักวิทยาศาสตร์สามารถนำยานสำรวจลงจอดบนพื้นผิวภูเขาไฟที่โหดร้ายนี้ได้ และภารกิจเหล่านี้ก็ประสบความสำเร็จ พวกเขาส่งภาพถ่ายดาวศุกร์ชุดแรกกลับมา และแสดงให้เราเห็นถึงสิ่งที่น่าทึ่งนั่น ยานสำรวจลำแรกอยู่ที่พื้นผิวได้เพียง 23 นาที จากนั้นก็ตกลงมาภายใต้แรงดันอากาศ ลม และความร้อนอันบ้าคลั่ง ยานสำรวจทั้งลำแรกและลำที่สองสามารถบันทึกภาพพาโนรามาขาวดำของเนินเขาหินไว้ได้ แต่ในทั้งสองลำ เลนส์ตัวที่สองไม่สามารถดีดตัวออกมาได้ ภาพที่ได้มาเป็นภาพขอบฟ้าราบเรียบ พื้นดินเต็มไปด้วยหินแหลมคม และบรรยากาศที่เต็มไปด้วยแรงกดทับราวกับพลังที่มองไม่เห็น หลังจากผ่านอุปสรรคมากมาย ในที่สุดเราก็สามารถชมภาพสีสันสดใส จากดาวศุกร์ในช่วงทศวรรษ 1980 ได้ ซึ่งยานอวกาศลำนี้สามารถอยู่ได้นานกว่า 2 ชั่วโมงท่ามกลางสภาวะสุดขั้ว แต่แทบไม่น่าเชื่อที่พวกมันไม่สามารถส่งอะไรมาให้เราได้เลย ดาวศุกร์เป็นดาวเคราะห์ที่หลอมละลายโลหะได้ และชั้นบรรยากาศของมันเองก็กัดกร่อนยานอวกาศได้ ภาพถ่ายที่ถ่ายได้แสดงให้เห็นว่าบนดาวศุกร์ท้องฟ้าไม่ใช่สีฟ้า แต่เป็นสีเหลืองน่าขนลุก เนื่องจากมวลเมฆหนาทึบของกรดซัลฟิวริก ในภาพมีสีแดงบิดเบี้ยวเนื่องจากชั้นบรรยากาศที่หนาทึบของมัน แต่ภาพก็ยังชัดเจนพอที่จะมองเห็นหินขรุขระและภูมิประเทศที่แห้งแล้ง ที่มีร่องแม่น้ำที่แห้งแล้งและพายุฝุ่น จึงไม่น่าแปลกใจเลยที่นักวิทยาศาสตร์เลือกที่จะไปศึกษาดาวอังคารแทน นาซาเองก็มีแบบจำลองคอมพิวเตอร์ที่แสดงถึงลักษณะของพื้นผิวของดาวศุกร์ แต่แบบจำลองเหล่านี้ไม่สามารถแสดงให้เห็นถึงความโหดร้ายของมันได้จริงๆ บางทีอาจถึงเวลาที่เราต้องศึกษาดาวศุกร์ใหม่อีกครั้ง ยังมีหลายสิ่งที่เรายังไม่รู้เกี่ยวกับเพื่อนบ้านที่ร้อนแรงดวงนี้ ในที่สุดเราก็ได้พยายามเข้าสู่ชั้นบรรยากาศของดาวพฤหัสบดีในช่วงทศวรรษที่ 1990 และนั่นเป็นสิ่งที่ยากที่สุดเลยก็ว่าได้ ยานสำรวจกาลิเลโอของนาซาถูกออกแบบมาเพื่อดำดิ่งสู่ดาวพฤหัสบดี มันถูกปล่อยขึ้นสู่อวกาศในปี 1989 และเดินทางไกลเป็นระยะทางหลายล้านกิโลเมตร โดยมียานสำรวจขนาดเล็กติดตั้งอยู่บนยานด้วย เจ้าฮีโร่ตัวน้อยนี้จะต้องเผชิญหน้ากับสภาพแวดล้อมที่รุนแรงที่สุดที่เราเคยพบเจอในอวกาศ และในที่สุดมันก็ถูกปล่อยขึ้นสู่อวกาศในวันที่ 13 กรกฎาคม ปี 1995 ในขณะนั้น ยานอวกาศยังคงอยู่ห่างจากดาวพฤหัสบดี 80,467,200 กิโลเมตร ดังนั้นแค่จะเข้าสู่ชั้นบรรยากาศให้ได้ มันจะต้องใช้เวลาร่วงหล่นเป็นเวลานานหลายเดือน และในที่สุดมันก็ลงสู่ชั้นบรรยากาศที่หนาแน่น และหมุนวนของดาวพฤหัสบดีได้สำเร็จ ยานสำรวจพุ่งชนท้องฟ้าดาวพฤหัสบดี ด้วยความเร็วที่น่าทึ่งถึง 170,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งนั่นเร็วพอที่จะข้ามสหรัฐอเมริกา จากลอสแองเจลิสไปยังนิวยอร์กได้ภายใน 90 วินาทีเลยทีเดียว การลดความเร็วลงอย่างรุนแรงทำให้ยานสำรวจต้องเผชิญกับแรงโน้มถ่วงอันน่าสะพรึงกลัว ที่แรงกว่าโลกถึง 228 เท่า และภายในไม่กี่นาที ความเร็วของยานก็ลดลงจากความเร็วเหนือเสียง เหลือเพียง100 ไมล์ต่อชั่วโมงภายในไม่กี่นาที ความร้อนที่เกิดจากการพุ่งเข้าชนนั้น รุนแรงมากจนเกิดแสงส่องสว่างจ้า เท่ากับดวงอาทิตย์จากคลื่นการกระแทกด้านหน้า ส่วนอุณหภูมินั้นก็พุ่งสูงขึ้นไปถึง 28,000 องศาฟาเรนไฮต์ และทั้งหมดนี้ยานสำรวจก็ได้รวบรวมข้อมูลทุกวินาที และส่งมาให้เราทั้งหมดจนได้ มันให้ข้อมูลสำคัญบางอย่างเกี่ยวกับชั้นบรรยากาศลึกลับบนดาวพฤหัสบดี ยกตัวอย่างเช่น มันทำให้เราได้รู้ว่าชั้นบรรยากาศชั้นบนของดาวพฤหัสบดีแห้งกว่าที่คาดไว้ คือมีไอน้ำและสารประกอบอินทรีย์น้อยกว่าที่นักวิทยาศาสตร์คาดไว้ และยานสำรวจยังวัดลมแรงได้สูงถึงเกือบ 1 กิโลเมตรต่อวินาที แต่ที่น่าประหลาดใจก็คือมันไม่ได้รับแสงสว่างมากนัก แม้ว่าเราจะคิดว่าแสงเหล่านี้ไม่มีวันสิ้นสุดบนดาวพฤหัสบดีก็ตาม และหนึ่งในความประหลาดใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของยานสำรวจนี้คือ การค้นพบว่าชั้นบรรยากาศของดาวพฤหัสบดี มีฮีเลียมน้อยกว่าที่เราคิดไว้ นอกจากนี้ยังเผยให้เห็นถึงรังสีอันน่าสะพรึงกลัว ที่ระดับความสูง 48,280 กิโลเมตร เหนือเมฆของดาวพฤหัสบดี ราวกับว่ามีรังสีที่เข้มข้นแผ่ปกคลุมดาวเคราะห์ราวกับเกราะป้องกันจักรวาล ยานลำน้อยที่น่าสงสารของเราสามารถอยู่รอดได้นานถึง 58 นาที แต่สุดท้ายก็ต้องพ่ายแพ้ต่อแรงกดดันมหาศาล แต่ในขณะเดียวกัน ยานบริวารของกาลิเลโอก็ยังคงปฏิบัติภารกิจต่อไป และกลายเป็นยานอวกาศลำแรกที่ได้โคจรรอบดาวพฤหัสบดี